สวัสดีครับผมชื่อนาย Patipan Khoonkraiwong รหัสนิสิตห้าแปดสองศูนย์หกศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งครับ วันนี้จะมาทำการทำแผนภูมิใน โปรแกรม Microsoft Word นะครับ อย่างแรกเราก็ไปที่แทรกนะครับ แล้วก็ไปที่แผนภูมินะครับ วันนี้เราจะมาทำแผนภูมิแท่งแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แบบง่ายๆ แล้วก็ไปที่คอลัมน์นะครับ ฟังก์ชันของแผนภูมินะครับ จะมีแบบเยอะมาก แล้วก็แบบ มีแบบแผนภูมิเส้นวงกลมแท่งนะครับ แล้วก็แผนที่ x y หุ้นพื้นผิว แผนโดนัทนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำแผนภูมิง่ายๆกันนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ มันก็จะมีสองหน้าต่างนะครับ อันแรกจะเป็นหน้าต่างของ Microsoft Word หน้าต่างที่สองจะเป็น หน้าต่างของ Excel นะครับ หน้าต่างของ Word จะเป็นแผนภูมิ ส่วนหน้าต่างของ Excel จะเป็น ตัวกำหนดแผนภูมินะครับ เนี่ยอ่ะจะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้เราจะมาทำแผนภูมิการมาโรงเรียนของ นาย A กับนาย B ครับ ในหนึ่งสัปดาห์ ครับ นี่อย่างแรกนะ นี่ก็ลบก่อนครับ อ่านี่ครับ ใน A ใน A นะครับ สองก็ ใน B ใน B นะครับ แล้วก็ใน A ก็มาโรงเรียน สี่วันนะครับ อันนี้เป็น มาโล มาโรงเรียน อันนี้เป็น ขาดเรียนนะครับ คอลัมน์นี้ช่างมัน ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ใน B มาเหลือสักสามวันนะครับ อันนี้ก็ หนึ่ง นี่ก็สอง ก็เสร็จ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถ ปิด ปิด หน้าต่างของ Excel ไปได้เลยนะครับ ในการกรอกข้อมูล ก็ปิดเลยนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันของ การทำแผนภูมินะครับ ก็จะมี เครื่องมืออีก สองอย่างนะครับ อันนี้ก็คือ การออกแบบก็ แบบนี้ ก็เปลี่ยนสี ง่ายๆนะครับ แต่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นอันนี้มาให้ก็ชื่อแผน เป็นเค้าโครงของแผนภูมิที่สำเร็จแล้ว อ่า นี่ครับ แล้วก็จะทำแบบชื่อแผนภูมิด้วย อ่า อ่าครับ แล้วก็มาลองมาเล่นรูปแบบ ก็จะเป็นกล่องข้อความกล่อง เปลี่ยนสีกล่องอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันอีกมากมาย ให้เล่นนะครับ กล่องเอาสีแดง ครับ นี่ครับ ก็ผมขอจบการรายงานการทำแผนภูมิ โดยโปรแกรม Microsoft Word ในแค่นี้ครับ ขอบ